สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงผักสลัด ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราทำโรงเรือนปลูกผักสลัดเนี่ยฮะแบบสไตล์ทำเองเหมือนผมเนี่ยบ้านๆเลย คือผมทำผักสลัดไฮโดรตรงนี้เนี่ยเข้าปีที่ 4 แล้วครับ วิธีการทำของผมก็คือไม่มีการวัดค่าน้ำปลูกน้ำธรรมชาติน้ำประปาน้ำบาดาล ก็เราก็ปลูกกันแบบนี้ครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวรอเก็บเกี่ยวเลยคราวนี้มาดูครับว่า เวลาเราจะทำโรงเรือนปลูกผักเนี่ยทำเองเนี่ยฮะ เราควรมีช่องว่างระหว่างผักสลัดกับหลังคาเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะดีทำไมเพราะอะไรมาดูครับ จากประสบการณ์ผมตรงนี้ 4 ปี เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับว่า ถ้าจะทำอะไรยังไง ลองดูเป็นแนวทางได้ครับ ไปปรับใช้เพื่อที่จะเวลาเพื่อนๆทำโรงเรือนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาพลาดอย่างน้อยฟังประสบการณ์ผมไปเพื่อไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ก็จะง่ายไปอีกระดับหนึ่งครับ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเพราะว่าผมก็ เจ็บมาเยอะครับ จากตรงนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูขออนุญาตสลับกล้องครับ ดูครับโรงเรือนผมเป็นไงสภาพ ไม้ไผ่ธรรมดานี่นะครับ มีง่ามด้วย คือเรื่องช่างเนี่ยผมไม่เก่งหรอกครับ ผมก็ดัดแปลงเอาในรูปแบบที่ผมคิดว่าแบบนี้มันได้ แต่ทีนี้มาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่เราควรทำเวลาเราปลูกผักสลัด ช่องว่างที่ผมพูดถึงคือตรงนี้ ผักกับหลังคา ตอนนี้เป็นหน้าร้อนครับ ผมจะไม่เอา พลาสติกคลุมโรงเรือนเก็บไว้เอาออก เพราะว่าถ้ามีพลาสติกคลุมโรงเรือนหลังคาผมต่ำเนี่ย ความร้อนจากพลาสติกที่มาโดนกับผักเฉาแน่นอน นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผักเฉา ความร้อน ทีนี้ระยะห่างอย่างน้อยที่ผมเคยทำนะ อย่างน้อยเลย 50 เซน นั่นคืออย่างน้อยแล้วเพราะว่าบุรีรัมย์บ้านผมเนี่ยร้อนมากครับ ถ้าหลังคาต่ำเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ต่ำๆสัก 30 หรือ 25 เซนเนี่ย อากาศร้อนๆแบบบ้านผมเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าผมไม่มีการขุดคูหรือว่าทำสภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ย ตอนที่ผมทำคลิปนี่คือวันที่ 18 19 มีนาปี 66 ครับ อากาศบุรีรัมย์ร้อนมาก ผักเฉาแล้วครับ ถ้าเป็นปีก่อนๆ แต่ปีนี้ด้วยประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มา ทำให้เรารู้ว่าต้องทำยังไงกับผักตรงนี้ เพื่อนๆคนใดเจอวิธีผักสลบแดดอยู่ย้อนไปดูได้ครับ ทีนี้ ส่วนที่ไม่สลบแดดส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยฮะหลังคาโรงเรือน ทำให้ต่ำหน่อย โอ้ยทำให้ต่ำหน่อย ถ้าทำให้ต่ำมากเนี่ย โอกาสที่ผักจะเฉาเนี่ยมีสูงครับ ผักเฉาใบไหม้เพราะอากาศร้อนเป็นแน่นอนดังนั้นทำให้ห่างหน่อย ความสูงสูงมากได้ไหมสูงมากได้ครับ ยิ่งมากก็ดี แต่ว่าของผมถ้าสูงมาก ผมจะเจอปัญหาลมในฤดูร้อนฤดูฝน ต้นฤดูฝนลมจะแรงมากฝั่งบ้านผม ถ้าผมทำหลังคาสูงเกินไปปลิวกระเจิงหายหมดแน่นอน ผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆครับว่า ถ้าจะทำมาไปดูโรงฝั่งนู้นด้วยก็ได้ โรงเดียวกันนี่ฮะโรงยาวหน่อยโรงนี้ประมาณ 80 เมตร เนี่ยฮะความสูงจะอยู่ประมาณเนี่ย50 เซนบวกบวก50ถึง70 เซนผมจะใช้ความสูงประมาณนี้ โรงผมก็ง่ายๆ โอ้นี่ไม่ได้ดู เดี๋ยวต้องมาจัดการแล้ว ลมแรงครับ เนี่ย หลุดไปหมดเลย ต้องเอา cable tie มา ขันตรงนี้ไว้รัดไว้นี่ฮะปัญหาหน้างานก็จะมีเพราะว่าโรงผมก็ไม่ใช่เป็นโรงมาตรฐานอะไร ผมก็ใช้วิธีทำง่ายๆสไตล์ผมนี่แหละ เพราะว่าผมเน้นที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ผักผมขายได้แล้วก็ราคาดี ไม่ต้องมาสนใจว่าโรงผมต้องหลักหมื่นหลักแสน ถึงโรงผมจะแพงขนาดไหนผักผมก็โลละ100เหมือนเดิม ผมก็เลยใช้วิธีนี้ ส่วนเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาหรือกำลังทำโรงเรือนอยู่ ผมก็มีคลิปหนึ่งครับที่ว่าทำโรงเรือนแบบไหนเพื่ออะไรยังไง ก็ไปดูและปรับใช้เป็นแนวทางบางที่ผมก็พูดไม่ละเอียดเพราะว่า ขั้นตอนหรือวิธีการ ของการทำผักสลัดนี่มันมีหยิบย่อยเล็กๆน้อยๆมากเลยครับบางทีก็พูดไม่ครอบคลุมก็ต้องขออภัยด้วยส่วนเพื่อนๆคนใดอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรในผักสลัด ก็คอมเมนต์มาได้ครับหรือเจอปัญหาคอมเมนต์มาถ้ายาวผมทำคลิปให้ดูเลยไม่ยากครับผมทำให้ดูฟรีเพราะว่าอย่างน้อยเพื่อนๆได้ไปดูเพื่อปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในการปลูกผักตัวเองเพื่อจะได้มี รายได้เข้าบ้านในส่วนตรงนี้เพราะว่าผมทำตรงนี้มาก็4 ปีแล้วแน่นอนครับปัญหาเจอเยอะแยะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแนะนำเรื่องความสูงของหลังคาเนี่ย กับผักสลัดตรงนี้มีผลมากครับสำคัญด้วยถ้าหลังคาต่ำลมไม่โกรก ถ้าลมไม่โกรกเวลาปลูกผักเนี่ยผักจะไม่ค่อยโตนะครับจะแคระแคระเกรนเกรน จะเหมือนจะโตแต่ไม่โต ผมเคยเป็นครับ ผมก็เลยทำอย่างนี้ ดูเป็นแนวทางไปปรับใช้นะครับเจอปัญหาคอมเมนต์ถามสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ